สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูสถานการณ์ที่หนักที่สุดของประเทศไทยที่เคยผ่านมานะครับ สามครั้ง ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ เดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทางด้านวันนี้จะพามาดูสถานการณ์นะครับ ที่ประเทศไทยเคยผ่านมา สาม ครั้งใหญ่ๆนะครับ เริ่มต้นจากครั้งแรกก็คือทางด้านของวิกฤตต้มยำกุ้ง ปี สี่สิบ ถึงปี สี่สิบเอ็ด วิกฤตที่สองนะครับก็คือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ปี ห้าสิบเอ็ด และปี ห้าสิบสอง และปัจจุบันนะครับก็คือโควิด อัปเดตปัจจุบันคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถือว่าทั้งสามวิกฤตนี้นะครับเป็นวิกฤตที่ดึงให้ธุรกิจเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะหนักเลยนะครับอ่ะเริ่มต้นเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อน เดี๋ยวกันณ์ เรสซิ่งอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันให้ฟังก่อนนะครับ โควิดในปี หกสาม เริ่มต้นจากภาวะโรคระบาดนะครับ ณ ปัจจุบันขออนุญาตอัปเดตเดือนเมษาให้ดู เป็นเดือนที่หนักที่สุดของเราณปัจจุบันนี้นะครับ ยอดการผลิตอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ ลดลงถึง แปดสิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นยอดผลิตที่ต้องบอกว่าต่ำที่สุดในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับช่วงโควิดนี้ก็เข้าใจได้นะครับ ว่าโรงงานหลายๆโรงเนี่ยเขาได้หยุดการผลิตนะครับ แล้วก็มันมันก็ไม่มีการผลิตไม่มีการค้าขายกันนะฮะการผลิตเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นการผลิตเพื่อส่งออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสาม คัน แล้วเป็นการผลิตเพื่อขายในประเทศนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด คัน นี่คือยอดการผลิตของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสาหัสมากๆ เดี๋ยวเรามารอดูเดือนต่อมานะครับ จะเป็นยังไง แต่ตัวเลขยังไม่ออกมาอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูเป้านะครับ ปี หกสาม เนี่ย ตอนนี้ลดลงนะฮะ เหลืออยู่ที่ หนึ่ง ล้านคัน อันนี้คือยอดผลิตนะครับ แบ่งเป็นการส่งออก ห้าแสน คัน และขายในประเทศ ห้าแสน คัน อันนี้คือการลดยอดจากปีที่แล้วลงเกินกว่าครึ่งแล้วนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นสถานการณ์ที่เขาประเมินเอาไว้ แต่ว่าทีนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ สิ่งที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ ทุกอย่างต้องจบนะฮะ ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าหากว่ามันไม่จบภายในเดือนมิถุนายนนะครับ การประเมินจำเป็นจะต้องประเมินใหม่ ซึ่งแน่นอนมันจะประเมินตัวเลขต่ำลงกว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้คือภาวะปัจจุบันนะฮะสำหรับทางด้านของอ่ากลุ่มธุรกิจยานยนต์นะครับ เรามองผ่านตัวเลขพวกนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของประเทศไทยทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็คือภาวะต้มยำกุ้งปี สี่สิบ สำหรับภาวะต้มยำกุ้งนี่ต้องบอกว่าเป็นการล่มสลายของทางด้านของการเงินประเทศไทยเลยนะครับ เงินบาทลอยตัวนะฮะ ฟองสบู่แตกเงินแทบไม่มีค่าช่วงนั้นนะครับ ปี สี่สิบ เนี่ยกำลังการผลิตนะครับลดลงถึง เหลืออยู่แค่ สามแสนหกหมื่น คันนะครับ จากตัวเลขของปี สามเก้า คือปีก่อนหน้านะฮะก่อนที่ฟองสบู่จะแตกผลิตได้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน คัน อันนี้ถ้าเกิดว่าดูตัวเลขเปรียบเทียบกับปัจจุบันคือมันเทียบกันไม่ได้นะครับสมัยก่อนเราไม่ได้ผลิตรถเยอะแต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ลดลงเกือบเกือบครึ่งนะครับ เกือบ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  ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อยู่ราวๆสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ลดลงไปเยอะนะครับ แต่ว่าปีที่หนักที่สุดส่งผลให้เห็นเลยนะครับในปี สี่หนึ่ง การผลิตลดลงเหลือแค่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน คันเท่านั้นนะครับ อันนี้คือยอดผลิตทั้งปีนะฮะ ปีหนึ่ง ผลิตได้แสนห้า แหมก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าปี สี่หนึ่ง เป็นปีที่หนักหน่วงสุดๆนะฮะ อ่าอันนี้คือจริงๆเขาผลิตมามันก็ไม่ได้ขายปีนั้นนะฮะคือผลิตมาก็ต้องอยู่ในสต็อก ช่วงนั้นขายรถไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับอย่าว่าแต่ขายรถทุกธุรกิจนะฮะช่วงนั้นน่ะค้าขายลำบากนะฮะคนตกงานนี่เยอะแยะ ธุรกิจห้างร้านนะครับมีการปิดมีการปรับโครงสร้างหนี้มีการปรับปรุงเยอะมากนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของ ภาวะนะครับสถานการณ์ที่เลวร้ายอีกสักสถานการณ์หนึ่งนะครับ เพิ่งผ่านมาได้ประมาณสิบปีนี้เอง ก็คือทางด้านของ แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ปี ห้าหนึ่ง ถึงปี ห้าสอง สำหรับภาวะแฮมเบอร์เกอร์นี้ก็เป็นภาวะที่ เกิดฟองสบู่แตกใน ในอเมริกานะครับก็ส่งผลต่อทั่วโลกมา เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขของปีนั้นนะครับเปรียบเทียบกับธุรกิจยานยนต์ก็ปี ห้าหนึ่ง กำลังการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พัน คันนะครับสำหรับปี ห้าหนึ่ง นะอันนี้คือยอดที่แบบผลิตคือมันยังไม่โดนเต็มๆนะฮะมันเริ่มมาประมาณปี ห้าหนึ่ง เนี่ย เริ่มแล้วนะฮะปี ห้าหนึ่ง ทีนี้สำหรับพอผ่านปี ห้าหนึ่ง ไปได้นะครับ ช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่โดนเต็มๆแหละนะฮะโดนเต็มๆแหละ ก็จะเป็นปี ห้าสอง นะครับ สำหรับภาวะวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยส่งผลจังๆในปี ห้าสอง สำหรับปี ห้าสอง กำลังการผลิตลดลงเหลือแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คัน นี่คือยอดกำลังการผลิตในปี ห้าหนึ่ง และ ห้าสอง นะครับ สำหรับตัวเลขถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับปัจจุบัน สำหรับปี ห้าสอง เนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับปัจจุบันเลยนะถ้าเกิดตั้งเป้าการผลิตเอาไว้ที่ หนึ่งล้านคันนะครับ แต่ซึ่งมาดูสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดมองเห็นยอดของเดือนพฤษภาคมนะฮะเราถึงจะทราบได้ ว่าเศรษฐกิจเรามันจะทรุดลงไปขนาดไหนนะครับแต่มันต้องเข้าใจได้นะว่า ปัจจุบันนี้มันไม่ได้เหมือนปี สี่สิบ นะครับคือปี สี่สิบ เนี่ย หลายๆกิจการเรียกว่าเจ๊งนะฮะ เจ๊งแล้วมันส่งผลให้กิจการมันมันมันตกลงนะฮะเรื่อยๆ แต่ณปัจจุบันเนี้ยกิจการยังไม่ได้เจ๊งนะครับแต่มันเกิดโรคระบาดมันทำให้ค้าขายลำบาก แล้วก็ส่งผลให้ทุกอย่างมันลดลงลดลงนะฮะ แต่ทีนี้เรามาดูของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่เขาพยายามจะผลักดันวิธีการแก้สำหรับธุรกิจเรานะครับธุรกิจยานยนต์ เรื่องแรกนะครับปัจจุบันก็คือขอลดภาษีสรรพสามิตลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรื่องนี้เพิ่งยื่นเข้าไปนะครับยังไม่ยังไม่มีผลนะฮะยังไม่ยังไม่มีผล การตัดสินใจหรือการอะไรทั้งสิ้นนะฮะนี่คือคือเรื่องที่เขาเสนอไป การขอลดภาษีสรรพสามิตลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักนะฮะก็คืออยากให้ราคาของรถยนต์ มีราคาถูกลง นะเพื่อให้ เกิดแรงจูงใจกับประชาชนนะครับให้มีให้อยากซื้อรถประมาณอย่างนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเรียกว่า แหมขอลด สุดกู่เลยนะฮะว่าอย่างนั้นเพราะว่าตอนแรกอ่ะตั้งเป้าไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือขอลดมั่งอ่ะต้องมีทำให้ราคาลดลงมั่งแต่พอเขายื่นจริงนะฮะยื่นไปนู่นเลยนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คาดการณ์ว่าน่าจะลดลงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดทางรัฐบาลเอาด้วยก็อาจจะลดมั่งบางส่วนแต่คงไม่ลดหนักขนาดนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูมาตรการที่สองที่ยื่นขอให้รัฐบาลช่วยนะครับก็คือทางด้านของ รถเก่าแลกรถใหม่ ให้ส่วนลดนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท สำหรับรถเก่าแลกรถใหม่เนี่ย ตามเนื้อหาข่าวที่หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจรายงานนะครับรถเก่าเนี่ยคือแบบเก่าเลยนะยี่สิบปีเลยแบบเก่าๆเลยนะครับ ถ้าเอารถกลุ่มนั้นมาแลกเอารถใหม่เขาแถมให้เงินให้แสนหนึ่งนะครับประมาณนั้นอันนี้คือข้อเสนอเท่านั้นนะครับแต่เราก็ต้องดูต่อไปเนาะว่าเขาจะมาปรับใช้กับ การเอาไปแลกรถอะไรได้มั่งนะฮะ เพราะโครงการ ให้แสนหนึ่งเนี่ย อี วี ประชารัฐก็น่าผลักดันนะครับสำหรับรถไฟฟ้ารถกลุ่มที่เป็นพลังงานทดแทนใหม่ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเก่าแลกใหม่ สำหรับมาตรการอีกสุดท้ายนะครับที่เขายื่นให้ทางรัฐไปนะก็คือทางด้านของมาตรการ ขอเลื่อนการผลิตเรื่องการปล่อยไอเสีย ยูโรห้าและยูโรหกออกไปนะครับ สำหรับยูโรห้าและยูโรหกเนี่ยมันเป็นการมาตรการปล่อยไอเสียของทางมาตรฐานยุโรปเขานะครับ แต่ว่าทางด้านของประเทศไทยถ้าเกิดปรับช่วงนี้ ผู้ผลิตก็คงจะมองว่ามันมันจะทำให้เขาเพิ่มต้นทุนนะซึ่งซึ่งตอนนี้เขาหนักอยู่แล้วนะครับถ้าเพิ่มต้นทุนช่วงนี้ก็แหมลำบากสุดๆแน่นอนนะครับ สำหรับทางด้านของมาตรการนะเขายื่นไปสามเรื่องนะครับแต่นี่คือยื่นขอเท่านั้นนะฮะยังไม่มีการตัดสินใจหรือว่ายังไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนรอพิจารณาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้สถานการณ์ก็อย่างที่เห็นนะฮะการผลิตลดน้อยลง การซื้อขายก็ลดน้อยลงด้วยนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปสักระยะหนึ่งแน่นอนนะครับ มันจะเกิด Feedback ขึ้นกับเรื่องของแรงงานของเราเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ ลดกำลังการผลิต พอลดกำลังการผลิตแรกๆก็คงจะแหมสลับกะกันนะฮะไม่มี โอ ที อะไรพวกเนี้ยถ้าเขาทนไม่ได้จริงๆเขาก็ต้องลดคนลงนะครับ ซึ่งมันก็เป็นทางเลือกที่เราเดาได้ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เลยนะถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีหรือว่าการผลิตเขามันไม่ดีนะครับณปัจจุบันก็มองทิศทาง ไปต่างๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีข่าวอัปเดตกันณ์ เรสซิ่งจะพามาอัปเดตให้ดูเป็นครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ดูแค่ข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันนะครับผมไงขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ